สวัสดีค่ะ ขึ้นทางรถไฟก่อนนะคะพี่น้องขึ้นบันไดทางรถไฟ ขึ้นบันไดทางรถไฟค่ะ วินแล้วล่ะพี่น้อง ค่อยเดินจนวินแล้วแดดมันร้อน ทางรถไฟค่ะ เรากำลังไต่ทางรถไฟอยู่ เดินบนทางรถไฟอยู่นะคะ ทางรถไฟ เดินข้ามทางรถไฟค่ะ เคยเห็นแต่ในหนังเนาะ ทีนี้เรามาได้ข้ามเองละ เดินเองละ อาย มา ข้ามทางรถไฟ นี่คือทางรถไฟ ลมเย็นสบาย แดดก็ร้อนๆหน่อยๆ แต่ก็ลมเย็น แดดเปรี้ยงเลยนะคะ ทางรถไฟ อ่า มีนกด้วย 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 นกพิราบไม่กลัวคนเลยพี่น้อง เนี่ยไม่กลัวคนเลย โอ้ ไม่กลัวจริงๆด้วย ไม่ต้องบินหนีนะ แค่ถ่ายรูปเฉยๆ <laughs> ไม่กลัวคนเลยค่ะ นกพิราบไม่กลัวคนเลยนะคะ ถ่ายทางรถไฟนะคะ เรากำลังเดินข้ามทางรถไฟอยู่นะคะ เคยเห็นแต่เขาถ่ายหนังกันเนาะ ทีนี้เราได้มาถ่ายเองมั่ง <laughs> เราได้มาถ่ายเองมั่งนะพี่น้อง โอ้โห วิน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  วิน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  คนเดินตามหลัง ตะวินเดินตามหลัง แดดมันแรง วิวก็สวยนะ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำแคว
ปล่อยปลาเนี่ยจ้า ปลาจับมามันปลามองตรงนั้นลูกเอ้ยเนี่ยเล่นอยู่เนี่ยหูเด้าอยู่ในลูกเอ้ยเนี่ยน้ำแห้งเลยเนี่ย
เจ้าบาทยาย
ร้อยเดียวลูก
โอ้อร่อยเดียวปะเนี่ย
ไม่ใช่โอ้ยแล้วไงจับมามันเหนื่อยนะ คนซื้อมึงอยากได้ทุกก็ไปตลาดไป เดินไปเดี๋ยวก็ถึง โลยี่สิบบาทไปซื้อ
สองตัวอร่อยเดียวปะโถ ว่าจะช่วยสักหน่อยเลยไม่ได้ช่วย
야, 이게 역강이다, 역강. 하나, 둘, 셋, 하나, 둘, 셋, 하나, 둘, 셋. 역강이 돼갖고 잘 안
그냥 보면 뭐 아 이거 별거 아닌데.
อ๋ออ๋อจะไปทางไหน
있어? ทางไหนก็ไปก่อน
อ๋อ โอ้ทัวร์ลงพอดี ทัวร์มาพอดี โอ้โหร้อน ทัวร์มาลงพอดีเลยไปเดินไป Coraz szybciej.
โอ้แดดร้อนมากพี่น้อง แดดร้อนมากแดดร้อนมาก ร้อนมากค่ะร้อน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  นี่ค่ะสะพานข้ามแม่น้ำแควฝรั่งกำลังมาทัวร์กำลังลง อายไปเต้นอายเอาอีก โอ้ยเอาอีกเหรอ โน่นสองคนโน่นอยู่ร้านเสื้อผ้า ร้อนร้อนไม่ไหวแล้วร้อน ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสกายวอล์กก็สวยนั่นน่ะ กี่นาทีแล้ว